ครับนี่ครับ งานมหัศจรรย์พรรณไม้สองพันยี่สิบนะครับ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับนี่ครับทางเขานะครับ นี่คนกำลังรอคิวครับ จุดบริการรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุ ครับแล้วก็คนพิการนะครับนี่ครับมีรถเข็นหลายคันครับครับนี่ครับซุ้ม ประตูทางเขานะครับก็จะมีการ อ่ามีเจลล้างมือนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างนะครับแล้วก็ อ่าต้องสวมแมสนะครับ สวมแมสปิดปากนะครับนี่ แล้วก็จะมีลงทะเบียนครับจุดลงทะเบียน นะครับนี่ครับสมุดลงทะเบียนหรือ นี่ครับสำหรับเจ้าหน้าที่ วัดอุณหภูมิ
สามหกครับ
ในการวัดอุณหภูมินะครับนี่ครับ อะไรครับพี่
สามสิบหกครับ
อ๋อนี่ครับมีสติกเกอร์ติดนะครับ
จ้า
นี่ครับ
จะได้รู้ว่าเราผ่านแล้ว
ติดสติกเกอร์ครับ
อ่ะ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
แต่ต้องอื่นจ้า
นี่ครับทางเขานะครับ ท่านผู้มีโทรศัพท์กับสแกนได้เลยนะครับ ไทยชนะนะครับนี่ครับไปเข้าไปชมครับ นี่ครับทางเขาครับโอ้ดอกไม้สวยงามครับ สีสันสดใสครับ นี่ครับ ครับสวัสดีครับมาพบกับผมครับลุงโอ๋พาทัวร์นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่าน อ่ามาเที่ยวมาทัวร์นะครับสวนดอกไม้นะครับ อ่าในงาน มหัศจรรย์พรรณไม้นานาชาติขอนแก่นนะครับ อ่าเป็นสวนดอกไม้นะครับจัดสวนเป็นโอ้ดอกไม้นานาชนิดนะครับ ภายในงานนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมครับไปครับ ครับ นี่ครับมาชมไดโนเสาร์ครับ ไดโนเสาร์เพชรจาก เฟี้ยงเขานะครับหรือว่าฟางเขานะครับนี่ครับโอ้สวยงามครับ เอา อะไรครับ เอาฟางเขามาเฮ็ดเป็น อ่าปั้นเป็นทรงไดโนเสาร์นะครับนี่ครับ อ่าเป็นจุดถ่าย รูปอีกแห่งหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวไปชมรอบๆต่อครับ นี่ครับแต่ละที่ก็ที่ มีซุ้มให้ถ่ายรูปนะครับ สวนดอกไม้นะครับนี่ครับ โอ้สวยงามครับ นี่ครับ ครับอันนี้ก็ สัญลักษณ์ขอนแก่นนะครับ เป็นขอนไม้นะครับ เอาครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใน
เฮ้ยมีคนยืนหัวเขาอ่ะ
ซุ้มนี่นะครับว่ามีอย่างครับ โอ้พันกล้วยไม้ครับอันนี้ นี่ครับ พันกล้วยไม้ครับโอ้สวยงามครับนี่ครับ นี่ครับ
ตรงนั้นมันสีเหลือง
อืมสวยครับสวยกล้วยไม้นะครับ นี่ครับ โอ้สวยงามครับ นี่ครับพันกล้วยไม้ครับโอ้งามครับมีแต่ ออกดอกสวยงามครับ บรรยากาศเพิ่นก็ปล่อยไอน้ำนะครับ
ที่ปล่อยฝน
<laughs> ครับ
เพื่ออะไร
โอ้ สวยงามครับสวยงาม แต่ละหม่องก็จะมีแต่ดอกไม้ครับเต็มนะครับข้าง ริมน้ำนะครับ นี่ครับ รอบนี้ก็โอ้มีแต่จุดถ่ายรูปครับดอกไม้สวย ตรงนี้กำลังออกดอกครับ อันนี้ก็สิเป็นซุ้ม อ่า บริเวณสะพานข้ามคลองนะครับ นะครับ จัดเป็นซุ้มดอกไม้นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ เป็นดอกไม้สวยครับ ครับอันนี้ก็เป็น ซุ้มต้นไม้ โอ้ดัดเป็นรูปหัวใจนะครับนี่ครับซุ้มต้นเฟื่องฟ้าและต้นดอกกระดาษนะครับนี่ครับ โอ้สวยงามครับ นี่ครับโค้งเป็นรูปหัวใจครับ โอ้นี่งามครับนี่ครับ สีแดงแจ๊ดเลยครับนี่ สีสันสดใสครับนี่ซุ้มนี่ครับ แต่ละคนก็เลือกเอานะครับ ว่ามุมใด นะครับเลือกมุมนะครับ นะครับ เลือกมุมมามุมใดสวยนะครับ แต่ละคนก็ พากันถ่ายรูปนะครับโอ้หลายครับ สีสันสดใสแท้ครับ ไปชมต่อครับ ไดโนเสาร์ครับนี่ครับ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองขอนแก่นนะครับไดโนเสาร์ครับ นี่ครับ การจัดสวนนะครับ ถ้าท่านใดยังมองหาไอเดียจัดสวนนะครับมาชมได้เลยครับนี่ครับสวน ดอกไม้ พันธุ์ไม้นานาชาติขอนแก่นนะครับนี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ อืมนี่ครับโซนไดโนเสาร์ครับนี่ครับ ชมภาพมุมสูงครับนี่ครับ โอ้สวยงามครับมุมนี่ครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับ พันธุ์ไม้นานาชาติครับ ทั้งสีสันครับสีเหลืองสีขาวมีสารพัดสีครับ
สำหรับงาน แสดงพันธุ์ไม้นานาชาติขอนแก่นนะครับ สองพันยี่สิบ ก็จัดอยู่ บริเวณ บึงทุ่งสร้างนะครับ ก็เยี่ยมชมได้เริ่มตั้งแต่วันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมานะครับ ถึงวันที่ สามมกราคมปีหกสี่นะครับ
โอ้สวยงามแท้ๆครับ ครับนี่ครับบรรยากาศครับ สวนดอกไม้ครับ มวลกุ๊บขอนแก่นมาสั่นครับโอ้ เป็นหอคอย สำหรับเบิ่งอ่ามองภาพมุมสูงนะครับนี่ครับ สวนดอกไม้นะครับ ไปชมต่อครับ นี่ครับดอกไม้ครับดาวเรืองครับโอ้สวยงามครับขนาดดาวเรืองครับ ปลูกไว้รวมกันหลายๆนะครับโอ้สวยงาม นี่ครับ เดี๋ยวพาเขาไปชมในซุ้มนี่นะครับ เป็นผีเสื้อจัดแสดงนะครับ นี่ครับ นี่ครับผีเสื้อที่จัดแสดงได้จากการเพาะเลี้ยง นะครับนี่ครับไปเบิ้งครับ ว่าเป็นยังไง ฮึบโอ้ จัดเป็น ซุ้มน้ำตกครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่า ผีเสื้ออยู่ไหนครับผีเสื้อ อ๋อนู่นครับ มีอยู่ครับแต่บ่หลายนะครับ นี่ครับ ผีเสื้อนะครับโซนนี้จะเป็นโซน อ่า ให้ชมผีเสื้อนะครับนี่ครับ ผีเสื้อที่เพิ่นเพาะเลี้ยงเองนะครับนี่ครับโอ้ ครับโซนนี้ก็เป็นโซนจัดซุ้มถ่ายรูปนะครับนี่ครับ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็เป็นของโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมนะครับเพิ่งจัด อ่าสุ่มมา ให้ถ่ายรูปนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็น ซุ้มสำหรับถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ เป็นผักอ่า โอ้อันนี้ก็สวยครับนี่ครับ นี่ครับซุ้มถ่ายรูปไป <laughs> โอ้สวยงามครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น บริเวณนี้ทั้งหมดก็เป็นซุ้มสำหรับถ่ายรูปนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นของบ้านโน้นหันครับนี่ นี่ครับ นักท่องเที่ยวแต่ละคนก็โอ้จัดหาครับ มุมที่สวยๆงามๆนะครับในการถ่ายรูป นะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ จัดปีละครั้งนะครับนี่ครับ โซนถ่ายรูปนะครับ ผู้ใดบ้านนี้มีไอเดียจัดแต่งสวนอยู่บ้านก็ ลองมาชมเบิ่งครับ อาจจะเกิดไอเดียแต่งสวนอยู่ในบ้านได้นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ อันนี้จะเป็นโซน ซุ้มไม้ไผ่ครับนี่ครับโอ้สวยงามครับเทศบาลสาธิตเทศบาลนครขอนแก่นครับนี่ครับ จัดสวยงามครับ อันนี้ก็เป็น โอ้นี่ซุ้ม อ่างบัวครับนี่ครับสวยงามครับ นี่กระท่อมน้อยนั่งเล่นครับนี่ครับ โอ้สวยงามนะครับ นี่ครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับ ไปชมต่อครับ
คือว่าเพิ่นเอานี่มาปลูกทำเพิ่นปลูกแต่โดนแล้วไหม
นี่ครับอันนี้เป็นซุ้ม ปลูกผักครับนี่โอ้สารพัดผัก
จ้ามึงแม่จ้านั่นอันอันว่าไม่ว่านี่บ่ได้เพิ่นปลูก
นี่
เพิ่นปลูกจนว่าใหญ่แม่จันเป็นเป็นหัวเนาะ
อ่า เออกระลำครับนี่ครับสวน ปลูกผักสวนครัวครับนี่ครับ ดูว่ากินได้ครับนี่ลักษณะนี้ครับ
กินได้
อืม นี่ครับมวนกรุ๊บครับ
มีแคนด้วย
โอ้โซนนี่ โซนนี่น่าสนครับ ปลูกผักกินเองครับนี่ <laughs> โทษนะครับ นี่ครับ โรงเรียนเทศบาลหนองใหญ่นะครับนี่ครับโอ้โซน โซนนี่ครับ โอ้คุณแม่มาครับแท็กทีมเลยครับนี่ครับ
ไปท้ายหมองจักรยาน
โอ้นี่ครับผัก สวยงามครับ นี่ก็เป็นซุ้มต้นดอกไม้นะครับโอ้สวยงามครับนี่ครับ จัดสวนได้สวยงามครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ ให้กับลุงโอ๋ พาทัวร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ